ข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ NETA V แต่กังวลศูนย์บริการปิดตัวไม่รู้จะไป service ที่ไหน อยากจะเอารถไปคืน แต่ก็กลัวติดแบ็คลิสต์วันนี้มีทางออกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท V เลนไทยนะ บริษัทให้เช่ารถ EV เยอะที่สุดนะและโดยเฉพาะเน้นกลุ่มรถ NETA V เป็นหลัก ซึ่งทางออกที่วันนี้เราจะพามาดูก็คือโครงการเช่าซื้อสำหรับใครที่ไม่อยากใช้รถ NETA V แล้วนะ สามารถเอารถมาปล่อยให้เช่าได้ โดยทางบริษัทจะเป็นคนผ่อนต่อให้ ขั้นตอนแรกเลยนะก็คือต้องตรวจสภาพตัวรถให้พร้อมใช้งาน โดยทางทีมช่างนะก็จะตรวจไม่ว่าจะเป็นตัวระบบระบายความร้อน พัดลม หรือตัว CDU และที่สำคัญเลยแบตเตอรี่ลูกใหญ่นี่เอง ถ้าตรวจแล้วแล้วมีตรงไหนเสียจะต้องซ่อมต้องมีการแก้ไขนะ จะเรียกทางเจ้าของรถมาพูดคุยว่าทางคุณจะซ่อมเองไหมหรือให้ทางบริษัทวีเลนไทยซ่อมให้นะก็มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้ารถไม่เสียใช้งานได้ก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย หลังจากที่ตรวจเรียบร้อยเราจะเอาเอกสารตรวจสภาพไปทำการทำสัญญา เพื่อทำการสัญญาเช่าซื้อ โดยบริษัทจะเป็นคนผ่อนต่อให้ จะดูรายละเอียดนะว่ายอดไฟแนนซ์คุณเหลือเท่าไหร่ผ่อนเดือนละกี่บาท ซึ่งตรงนี้นะต้องบอกว่ารถยังเป็นของเจ้าของอยู่ แต่จะรู้ได้ว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะครับทางบริษัทก็มีการให้ดูนะนี่อย่างเจ้าตัว GPS สามารถติดตามดูได้ว่ารถคุณยังวิ่งอยู่ไหมหรือหายไปหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งทางบริษัทส่งค่างวดได้หรือไม่ก็ดูผ่านแอปของธนาคารหรือของไฟแนนซ์ได้เลยว่ามีการส่งงวดตรงตามที่ดีลกันไว้เรามาฟังความรู้สึกของคนที่เข้าร่วมโครงการหน่อยว่าเขาคิดเห็นยังไงทำไมถึงเข้าร่วมโครงการนี้
ที่เข้าโครงการนี้เพราะว่าติดตามบริษัทวีเลนไทยมาสักพักแล้วครับผมก็ตามดูว่ามีโครงการอะไรยังไง
อ่า
ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าที่ให้คำแนะนำได้อย่างดีครับผม
อ่า
ก็เลยมั่นใจในตัวของคุณเบลและของทีมงานที่นี่ครับผมก็เลยเข้ามาเข้าร่วมโครงการนี้ครับผม
ครับ พี่อันนี้ยอดคงเหลือเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ320,000 330,000 ประมาณนี้ครับผมครับ
ครับ คิดว่าหลังจาก EV คันนี้แล้วเนี่ยจะไปต่อ EV อีกไหม
ไปครับ <laughs> ชอบครับชอบ
ไปนะ จ้า
ทำไมพี่ถึงมาเข้าโครงการเช่าซื้อตัวรถเนต้าต่อ
เพราะว่ารถพี่ที่บ้านมีแล้วคันหนึ่ง
อ๋อมีรถอยู่แล้วอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเอารถมาปล่อยให้เขาเช่าอย่างนี้ไม่กังวลเหรอพี่
เพราะไม่ค่อย ไม่กังวล
ขี้เกียจมาซ่อมดูแล
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะว่าศูนย์บริการมันปิดไปแล้วพี่ก็คิดว่าทางนี้เขาน่าจะดูแลได้ดีกว่าพี่อันนี้รถนานยังครับพี่ใช้มานานยัง
ใช่ ใช่ใช่ ปีกว่าเองค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็นับว่าเป็นโครงการดีๆของทาง V-Lent ไทยที่ช่วยเหลือเป็นทางออกให้กับผู้ใช้รถ NETA V ที่กังวลจากการปิดตัวของศูนย์บริการจะเอาไปคืนไฟแนนซ์ก็กลัวติดแบ็คลิสต์นี่เอามาทำทางออก solution แบบนี้ คือทำการเช่าซื้อนะให้ทาง V-Lent ไทยผ่อนต่อให้ แล้วก็ไปซื้อคันใหม่ได้เลย หากใครสนใจโครงการดีๆ แบบนี้นะ สามารถกรอกรายละเอียดหรือลงทะเบียนตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย